ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง wat Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นหนูเอื้อย อีโว นะครับ ก็ถึงเวลาสักทีนะที่หนูเอื้อย อีโว จะมานะทุกคนก็ขนาดหนูเอื้อยธรรมดายังน่ารักขนาดนี้แล้วหนูเอื้อย อีโว จะน่ารักขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับหนูเอื้อย อ่าหนูเอื้อย อีโว นะครับ เป็น skin สีแดงนะ นะครับเป็น skin สีแดงนะครับ ความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้างแลนเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งในแถวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่แสดงผลเพิ่มเติบโตทีละสิบนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เพิ่มค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพิ่มค่าผ่านโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางของฉันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ของฉันก็คือมีแปลนเรือวาร์ปในตัวนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแปลนเรือวาร์ปนะ แต่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลย เปอร์เซ็นต์ห้าสิบนะ แล้วก็นี่ครับ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กานะครับ ก็คือหมวกหุ่นไล่กาในตัวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ หรือก่อสร้างโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นฐาน พื้นไม่ใช่เอฟเฟกต์ขอโทษนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกนะครับ ก็คือมีหมอกเหมือนยุนลังเลยครับ ตัวนี้นะครับ มีหมวกไล่กา มีหมอกเหมือนยุนลัง มีแปลนเรือวาร์ปนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ในพื้นที่ดังกล่าว และสามารถติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกได้ด้วยนะครับ คือตกแลนด์มาร์กก็สามารถติดตั้งด่านตรวจได้ด้วย คือบวกโจมตีขึ้นมาอีก อ่า เราจะมาทำอีเวนต์นี้กันนะครับ ใครที่มี อีโว หนูเอื้อยอยู่แล้วนะครับ จะได้รับ อ่า ถ้าเราปิดนะครับ จะได้รับอัญมณีสี่เหลี่ยมเพิ่มสี่ทุกสถานะนะครับ งั้นเราไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคน มาครับทุกคน เราจะเริ่มต้นด้วยเพชร สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เพชรนะ ไปครับ การ์ดใบแรกนะครับ เราได้ A บวกมาหนึ่ง A ธรรมดาหนึ่ง A บวก A ธรรมดามาสองนะครับ ไม่รู้ว่าแยก ไม่รู้ว่ายากตรงไหนนะ A ธรรมดามาอีก ไม่น่าใช่ A ธรรมดาแล้ว ผมขอดูก่อนนะครับ ว่ามันยากตรงไหนนะครับ มันยากตรง A บวกสามนะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็ เอ หนึ่ง เสื้อนะโอเค เอ หนึ่ง เสื้อเอื้อยกับ A บวกสามนะครับจะยากสองอย่างนี้ เราต้องหาทั้งหมดห้าใบนะนะครับในการแลกนะครับโอเคเราไปหากันต่อแล้วก็ยังมี Evo นี่ด้วยนะครับ Evo Evo Archa นะครับห้าใบเหมือนกันนะ นี่ครับเสื้อมาหนึ่งแล้วครับตัวยากมาหนึ่งนะครับตัวยากบอกเลยตัวตัวยากไม่มาโอ้ยนึกว่ามานะครับ ปึ๊บ ตัวยากมาไหมตัวยากตัวยากไม่มาเว้ยเป็นสองนะครับ เอ สองนะไม่ใช่ เอ หนึ่งปึ๊บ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 อืม ตัวยากไปไหนนะ ตัวยากมาตัวเดียวนะโอ้โหเงียบเงียบนะเงียบเงียบนะครับบางที เงียบเงียบแบบนี้ เอ้ยตัวยากมาอีกหนึ่งโอเคตอนนี้เราได้ S ประมาณหนึ่งใบนะเท่าที่ผมคิดคำนวณไว้ A A B มาอีกหนึ่งเอ้ยทุกคนถ้ามันออกดีๆอย่างนี้นะครับมีสิทธิ์ปิดน้อยเหมือนกันโอเค A บวกสามยังไม่เห็นนะครับตอนนี้ ปั๊บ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 อีเวนต์นี้ครับถามว่าแนะนำไหมผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ตามหาตัวเล่นดีๆสักตัวหนึ่งอ้าว A บวก A ธรรมดามาอีกหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้ skill ค่อนข้าง skill ค่อนข้างครบเครื่องนะครับเป็น skill ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นแบบหุ่นไล่กาเป็นแบบหมอกของยูรังคือยูรังตอนนี้ก็ยัง โอ พี ยังโหดอยู่นะครับผมบอกเลย นะครับแล้วหมอกนี่มันทำให้เราแบบบวกโจมตีได้เยอะอ้าว A ธรรมดาอีกแล้วนะครับคือเหมือนเหมือน A เราจะออกให้เราบ่อยปะห้าใบแล้วนะ ครับห้าใบแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเปิดทุกแพ็คเนี่ยมันจะได้แพ็คแถมอ่าทุกครั้งในการเปิดนะครับ สมมติเราเปิดกล่องนึงเราจะแถมมาอีกกล่องนึงนะทุกคน อ่าใช่ครับใช่มันจะแถมมาอีกหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าแถมมานะนะครับมันคงไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าทุกครั้งที่ผมสุ่มมาก็แถมนะครับ แล้วเราเปิดมาน่าจะเกือบเกือบห้าพันแล้วนะเราเปิด ให้หมด หนึ่งพัน ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราอ้าว A ธรรมดามาอีกแล้วนะครับรู้สึกว่า A ธรรมดามารัวนะครับทุกคนรัวจริง นะครับ ก็เดี๋ยวผมอัดไปลงไปพักไปชั่วโมงเดียวนะครับผมก็มาตัดคลิปต่อแล้วนะเพราะว่าอันนี้มาอัดต่อเลยครับอีเวนต์ใหม่มาพอดีเลย สุ่มอีกสามทีนะครับ A ธรรมดา เอ หนึ่ง อยู่ไหน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ขอ เอ หนึ่ง หาตั้งสิบใบนะครับทุกคนหาตั้งสิบใบ เฮ้ย เอ หนึ่ง มาอีกหนึ่งครับทุกคน หาอีกครับหาได้อีกสามครั้งนะครับ ปึ๊บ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 อืม เอ หนึ่ง มา เอ หนึ่ง มา A บวกสามก็ยังเงียบๆอยู่เหมือนกันนะครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอ้ยไม่เอาตัวนี้เอาตัวแดงเอาเสื้อตัวแดงเอาขอแดงแรงฤทธิ์แดงแรงฤทธิ์อืมไม่มาครับทุกคนโอเค ร้านค้าลึกลับนะครับมีเอ่อมาขายนะครับแพ็คนะครับสามแพ็คนะก็คือหกร้อยเพชรนั่นเองนะครับในราคาประมาณ น่าจะแปดเก้าหรือหกเก้าเนี่ยแหละครับนะครับตรงนี้นะ แล้วก็รวมดาวมีตรงนี้แพ็คนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มีขายนะครับแพ็กเกจตามนี้เลยนะครับมี การันตีด้วยนะครับการันตี น่าจะเติมหลายพันอยู่นะครับสำหรับการันตีตรงนี้ โอเคนะครับแพ็กเกจมีประมาณนี้ไปเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เอ่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือเยอะเลยอ่ะเออ ก็ตอนนี้เราได้ A มาทั้ง A S มาทั้งหมดสามใบแล้วนะครับตอนนี้ที่เราสุ่มไป แล้วก็ A บวกยังไม่ออกสักชิ้นนะครับ อืม โอเค แล้วก็กิจกรรมแบบนี้นะครับ น่าจะมีรวมให้ด้วยนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมพาไปดูก่อนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนสักครู่ ผมดูรายละเอียดให้ก่อนนะ สำหรับ buff นะครับ buff สำหรับหนูหนูเอื้อยตัวใหม่นี่ เป็นเมื่อตก landmark นะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะครับ ก็คือใช้ combo กับไอไอป้ายหยุดนะครับ ใช้ combo กัน แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว ก็คือมี skill ของยุนลังเลยนะครับ สามารถอ่า เอ้ยไม่ใช่ skill ยุนลังก็คือมันจะมีต่อ combo กันนะครับ ก็คือเราตก landmark ปุ๊บ สามารถก่อสร้างได้ไหมโอเคมีมีหลุมดำใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีแถมมาอีกก็คือ เราสามารถขังคุกฝ่ายตรงข้ามในแถวได้ ก็คือพอเราตกปุ๊บฝั่งข้ามอยู่ในแถวขังคุกปุ๊บแล้วก็ไอหลุมดำก็ออกแล้วก็ช้อนเลยอ่าแบบนี้นะครับอ่าเป็น combo นะครับสำหรับ buff นะขี้โกงมากนะครับ อ่าใครปิดหนูเอื้อยนะครับรับสองร้อยเพชรใครปิด อีโว อาชารับสองร้อยเพชรครับทุกคน โอเคกิจกรรมตามนี้นะครับ login นะครับได้หนูเอื้อยนะโอเคมีรวมไหมมีรวมไหม ปกติอ่ามีรวมนะครับสามารถเอา A หนึ่งถึงสามนะครับรวมกับ A บวกหนึ่งถึง A บวกหนึ่งถึงสามบวกกันนะครับ ก็จะรับไอเทมด้านล่างโอเค รับไอเทมด้านล่างก็คือไม่ได้ไม่ได้นี่นะครับไม่ได้เรียกว่าไงนะไม่ได้ไม่ได้แพ็กเกจ นะครับไม่ได้แพ็กเกจนะครับ
Okay.
ไปนะเรามาลุยกันต่อนะส่วนเรื่องอ่าคนมีคนมาคอมเมนต์นะครับอยากเห็นอ่าหน้าปกคลิปแล้วเนาะก็ กำลังพยายามคิดอยู่นะครับว่าเราจะทำในโทรศัพท์ดีหรือว่าจะไป หาทำในคอมดีกว่านะครับ อันนี้ต้องดูก่อนเพราะว่าผมทำในโทรศัพท์เหมือนบางผมทำแล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนมันให้เสียตังค์นะครับผมก็ไม่มั่นใจในตรงนี้ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะผมก็ไม่ค่อยจะเก่งนะครับว่ามันต้องเสียแล้วมันต้องยังไงเสียแล้วมัน ได้ต่อเนื่องไหมหรือว่ายังไงนะครับตรงนี้ ในคอมมันอาจจะฟรีก็ได้นะครับเพราะผมก็ทำไม่ค่อยเก่งเสียเงินไปมันอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับทุกคน อืม โอเคตอนนี้เราเปิดแพ็คแถมอยู่นะครับ อ๋อ A บวก A มาหนึ่งนะครับตอนนี้เราขาดอีกแค่สองใบแล้วก็จะปิดอีเวนต์ได้แล้วนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาเร็วหรอ มาเร็วแล้วมาเร็วเกมเร็วนะครับตอนนี้ ปึ๊บ อืมไม่ออกนะครับผมไม่ได้ทำอีเวนต์การ์ดแบบนี้มานานแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นเปิดปีแรกเลยนะครับคือคลิปคลิปคลิปของปีแรกเลยนะ นะครับคลิปของปีหก หกห้าเลยนะครับในการเปิดการ์ดนะครับเพราะว่าปกติไม่ได้เปิดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มปีใหม่มานะครับยังไม่เปิดการ์ดเลย และการ์ดนี้ถามว่าทำไมถึงเปิดนะครับก็แน่นอนอยู่แล้ว มัน มันมันน่าหามากนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าผมมีหนูเอื้ออยู่แล้วด้วยนะครับส่วนตัวก็เลยจะแบบมันก็จะได้อ่าในส่วนของ ในส่วนของอัญมณีด้วยนะครับตอนนี้นะครับ เรากังวลอยู่อย่างเดียวนะครับคือ A บวกสามเราไปไหนครับทุกคน ผมว่าผมยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของ A บวกสามเลยนะครับ A บวกสามผมอยู่ที่ไหน อืม A บวกสอง A A ธรรมดาสองนะครับ ขอ A บวกสามให้ดูหน่อย ขอ A บวกสาม A บวกสามมาสองแล้วครับทุกคน โอเค แปลว่าน่าจะครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราหา A ธรรมดาอย่างเดียว อ่า A ธรรมดามาหนึ่งครับทุกคน เราเปิดแพ็คนี้เดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันนะครับ เพราะว่าของดองเรายังอยู่นะทุกคนอย่าลืมนะครับ ไปเปิดเพลินเผื่อเราได้ของดองฟรีอะ เออไม่เสียเพชรไงนะครับ กิจกรรมที่แล้วผมไม่ได้เล่นอะไรไว้เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมรับเพชรอะไรเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจที่อาจจะไม่ได้มีเพชรทำเนาะ แต่ว่าที่ผมไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าผมมีเพชรอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอีเวนต์สักเท่าไหร่ ฮึบ เอ้ย นี่ใบเดียวนะฮึบ เอาไปดิ โห ไม่ใช่ตัวนี้ เอาเสื้อไม่ใช่เอากางเกง ฮึบ โอ้โห กางเกงตัวเดิมมาละจ้า โอ้โห รัวๆเลย เออ เอากางเสื้อหน่อย เสื้อขอแดงๆ ขอแดงๆ ขอแดงๆ จัดไป กางเกงตัวเดิม โอ้โห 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 เราขาดแค่ใบเดียวนะทุกคนตอนเนี้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่ออกให้เหรอ คืออะไร เอาหน่อยมะ เอาหน่อย ฮึบ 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 เฮ้ย อันหลังเนี่ยมันเป็นหนึ่งได้ไหม หนึ่งได้ไหม หนึ่งได้ไหมล่ะ เอ้ย เรียบร้อยครับทุกคน ปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะคำนวณให้ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับ ปิดเป็นเท่าไหร่นะ โอเค ไปเราไปต่อกันเลยนะครับ แล้วก็แลกเลย ปิดอีเวนต์แล้วนะครับทุกคน เอ้ย A บวกสามครบแล้วเนาะ เออ มันเกินมาแล้วทุกคน มันเกินมาสี่นะ A บวกสามผมมาสี่แล้วนะครับ แลกใจเย็นๆนะครับ อย่าไปกดหนูเอ้ยโดนก่อนนะ เรียบร้อยนะ นี่ อีโวอาชาเท่ากันเลยนะครับ ผมคิดว่า อีโวอาชาก็แพงอยู่นะ ถ้ามันเกลือมากๆ แต่ว่าส่วนตัวผม ผมไม่ค่อยเกลือครับทุกคน
What? What the fuck?
โอเคนะครับ เนี่ยเมื่อเรามีหนูเอื้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถรับอัญมณีได้ โอเค เรารับอัญมณีฟรีเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกคนปิดอีเวนต์แล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ก็เดี๋ยวมาให้ดูโมเดลด้วยแล้วกันนะนะครับ ใส่โมเดลให้ดูนะครับ มาดูครับใส่โมเดลให้ดูกันมา นี่ครับทุกคน นี่รูปร่างลักษณะอะไรการใช้ skill ไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีเสื้ออะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ส่วนคลิปรีวิวนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำคลิปรีวิวอีกคลิปนึงนะครับ อาจจะเป็นวันหนึ่งนะ ก็ผมขึ้นให้ดูต่อเลยนะว่าปิดอีเวนต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะครับ wat Gamer ทำคลิปดีคลิปใหม่ทุกคนจะดูตลอดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คืออ่าเป็น login นะ login รายวันตรงนี้นะครับ เอ้ามันยังค้างอยู่นะครับ ยังไม่ให้ไปนะ โอเค เอ้าเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เป็น login นะครับ เราจะมาแจ้งไว้เลย อ้าว นี่ยังเป็นของเก่าอยู่นะนี่ <laughs> ของเก่าของใหม่แต่ว่ามันบั๊กหรือเปล่า <laughs> คือผมไปรับตอนไหนแป๊บนึง <laughs> เพิ่งเริ่มวันแรก เอ้า น่าจะบั๊กนะครับ น่าจะบั๊กของเก่าอยู่นะอันนี้ แต่ว่ามันเป็นของใหม่แล้วนะครับ นี่มาเริ่มเดือนใหม่แล้ว ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับ อืม โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะครับ wat Gamer ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ทุกคนได้ดูตลอดเลยนะ แล้วก็รอรับชมได้เลยว่ามันจะเป็นยังไง มันจะโหดแค่ไหนนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจบคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคน